หลังจากที่นะครับเมื่อสายๆนี้นะครับทางกกตเนี่ยยื่นเรื่องนะครับให้กับทางศาลรัฐธรรมนูญนะครับรับคำร้องนะครับในเรื่องของการถือหุ้นสื่อของคุณพิธานะครับแล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็รับคำร้องแล้วด้วยนะครับโดยที่ประชุมกกตเนี่ยมีมติให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับว่าสมาชิกภาพสสของพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยสสบัญชีรายชื่อและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยพรรคก้าวไกลสิ้นสุดลงหรือไม่นะฮะจากกรณีมีชื่อถือครองหุ้นสื่อบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนรวมทั้งมีคำขอให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพิจารณาสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยด้วยนะครับทางพรรคก้าวไกลเนี่ยก็มีการตั้งคำถามนะครับว่าเฮ้ยทำไมถึงมีการข้ามขั้นตอนหรือเปล่าโดยมีเนื้อหาข่าวดังนี้นะทุกคนเขาบอกว่า ประกาศสุดท้ายนะครับกรณีนี้มีข้อสังเกตได้ว่าทำไมกกตเนี่ยถึงเร่งรีบดำเนินการในคดีหุ้นสื่อ ไอ ที วี อย่างผิดปกติทั้งๆที่เรื่อง ไอ ที วี เนี่ยก่อนหน้านี้มีข้อพิรุธและข้อถกเถียงกันอย่างกว้างขวางนะครับว่า ตกลง ไอ ที วี เนี่ยยังดำเนินธุรกิจสื่ออยู่หรือไม่มีกระบวนการจงใจจัดทำรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นและเอกสารงบประมาณการเงินให้ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเพื่อหวังผลทางการเมืองหรือไม่แต่กกตเนี่ยกลับรีบประชุมสามวันติดต่อกันเพื่อเร่งสรุปให้ได้ว่ามีข้อมูลพยานหลักฐานเพียงพอให้เชื่อว่าพิธาเนี่ยมีความผิดฐานที่มีการยื่นคำร้องจริงทั้งนี้นะครับทราบมาว่าทางกกตเนี่ยได้เชิญผู้บริหาร ไอ ที วี มาชี้แจงต่อกกตแล้วและผู้บริหาร ไอ ที วี เนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลว่า ไอ ที วี เนี่ยไม่ได้ดำเนินการธุรกิจสื่อดังนั้นเนี่ยแม้กกตจะพยายามอ้างเหตุผลมากมายนะว่าไม่จำเป็นต้องแจ้งข้อกล่าวหาต่อพิธาเพื่อให้พิธามาชี้แจงก่อนแต่คำถามคือในขณะที่กกตเนี่ยยังมีเวลานะครับเชิญ ไอ ที วี ไปชี้แจงแล้วกกตมีเหตุผลอะไรที่ไม่ยอมเสียเวลาให้พิธาไปชี้แจงบ้างเพื่อให้มีการพิจารณานะฮะอย่างรอบด้านเป็นธรรมนอกจากนี้เนี่ยหากผู้บริหาร ไอ ที วี เนี่ยได้แจ้งต่อกกตว่าบริษัทไม่ได้ดำเนินการธุรกิจสื่อจริงเนี่ยกกตเนี่ยใช้ข้อมูลหลักฐานอะไรที่นำไปสรุปว่าเชื่อได้ว่าพิธามีความผิดตามที่มีการยื่นคำร้องจริงความเร่งรีบผิดปกตินะครับยังเห็นได้จากการที่หลังจากกกตเนี่ยมีมติเมื่อเช้านี้นะครับ อธิพรบุญประคองเนี่ยประธานกกตเนี่ยก็รีบมอบหมายให้เจ้าหน้าที่นำเอกสารไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ทันทีเช่นนี้เนี่ยกกตมีเจตนาที่จะส่งลูกต่อให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนำเรื่องนี้นะครับเข้าที่ประชุมประจำสัปดาห์ในช่วงบ่ายเพื่อให้พิธาถูกสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สสวันนี้ก็จะมีการโหวตนายกในวันพรุ่งนี้ใช่หรือไม่นะครับอันนี้คือมันก็เป็นการตั้งคำถามของทางพรรคก้าวไกลนะครับว่า มันเป็นการข้ามขั้นตอนหรือเปล่าทำไม ทางกกตเนี่ยถึงเชิญผู้บริหาร ไอ ที วี เนี่ยมาสอบถามข้อเท็จจริงได้ แต่ทำไมสำหรับคุณพิธาเนี่ยถึงไม่มีการเชิญไปตอบคำถามบ้างนะครับ อันนี้มันก็เป็นการตั้งคำถามของทางกกตนะ แล้วล่าสุดเนี่ยทางเพจของพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ได้มีการเชิญนะครับให้ทุกคนเนี่ยทำภารกิจด่วนด้วยนะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อเย็นเนี้ยมีการรับคำร้องในการแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง ของคุณพิธากับพรรคก้าวไกลอีกว่ามันจะเป็นการล้มล้างการปกครองหรือเปล่า ทางเพจพรรคก้าวไกลเนี่ยก็เชิญชวนทุกคนนะครับร่วมใส่เสื้อผ้าสีส้มติดสัญลักษณ์ร่วมสื่อสารทั้งในโลกออนไลน์และออฟไลน์นะครับเพื่อสนับสนุนให้รัฐสภาเนี่ยมีมติโหวตพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยให้สำเร็จ กลายเป็นว่าตอนนี้การเมืองก็ค่อนข้างที่จะร้อนแรงพอสมควรเลยนะทุกคนก็ คือก็ต้องจับจับตาเลยนะครับว่ามันประเทศไทยเนี่ยมันจะเดินกันยังไงต่อคุณพิธาเนี่ยจะได้เป็นนายกไหมถ้าคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกใครล่ะจะเป็นนายกรัฐมนตรี